นี่นะคะ กาแฟโกโก้โซยูนะคะ มาส่งอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สั่งมาได้เลย นี่ ไปตรวจสอบนะคะ โดยลุงแก้วนะคะ วันนี้ลุงแก้วมีเขาด้วยนะคะ เขากวางเหรอลุง
ใช่เมียสวมให้
<laughs> น่ารักเชียว อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือ
กาแฟ
กาแฟ
ใช่
นะฮะ ของหมดเกลี้ยงเลยแล้วก็มาเพิ่มนะฮะ
ใช่เพิ่งมาหมาดๆเลยสดๆร้อน
สดๆร้อนๆเลยจ้ะวันนี้ ตอนนี้นะคะตรวจเช็คกันอยู่แล้วก็พี่ๆเขาก็ช่วยขนกันอยู่นะคะ เต็มเต็ม แผนกตรวจเช็คนะฮะ นู่นนี่นั่น ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ ชากาแฟโกโก้นะคะ โซยูนะคะ ขอ ใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ add ไลน์แอดมาได้เลยนะคะไลน์แอดแตน55นะคะ TAN แล้วก็55อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ มีชากาแฟแล้วก็โกโก้ ส่วนตอนนี้กาแฟนี่ตัวนี้คือขายดีที่สุดยอดขายอันดับหนึ่งของโซยูเลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยโกโก้นะคะ นี่เลย โก นี่ตามมาด้วยโกโก้นะคะ ชากาแฟโกโก้นะคะ คุมหิวอิ่มไวอิ่มนานทำให้เราไม่ทานจุกจิกเร่งเผาผลาญแล้วก็ช่วยขับถ่ายนะคะ บอกเลย 129 บาทเท่านั้นนะคะ 1 กล่องมี 5 ซองน้ำหนัก 75 กรัมนะคะแค่ 129 บาทตัวนี้แหละที่ตั๊กแตนชลดาน้ำหนักลง 20 กิโลในระยะเวลาแค่ไม่ถึง 3 เดือนนะคะ บอกว่าลงจนแบบต้องว้าวอะ คือว้าวมากเลยนะคะ ตอนนี้ยอดขายออเดอร์แบบปังๆมากนะคะ เพราะว่าราคาจับต้องได้และที่สำคัญ มันดีมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะคะ ที่สุดของที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ขนกันทั้งวันเข้าๆออกๆกันทั้งวันเลยค่ะ สั่งกันมาได้เลยค่ะ Line แอดนะคะแอดอีกแอดหนึ่ง Line แอดโซ ขีดกลางแล้วก็ U นะคะแอดก่อนนะคะแอด SO ขีดกลางแล้วก็ U นะคะ สั่งมาเลยจ้า หรือว่าสั่งทางแฟนเพจกาแฟโซยูก็ได้ค่ะ
6 1 2 3 4 5 6เอาไว้ข้างบนลังหนึ่งแล้วไว้ข้างๆสองครับเอาข้างบนนั่นไงใช่ปะไปลัง โอเค เอาอันนี้ไว้ข้างบนครับผมอันนี้ไว้นี่เดี๋ยวผมจะลังใหญ่ไว้ตรงนู้นเองได้อันนี้ไว้ข้างบน เอาอันนี้ออกมาแล้วครับ
ตรงนู้นลงไป11 ลัง
ใช่ใช่นั่นแหละเอานี่เสร็จนี่ผมจะเอาลังใหญ่วางไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้มไงโอเคแค่นั้นครับผม นั่นแหละเอาที่เอาลังใหญ่เข้ามาลง
เข้มนะฮะลุง
ใช่
ลุงต้องเข้มนิดนึง
1 2 3 4 5 6 7 7 7เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 6 7เท่าไหร่
ตรง67หรือ77
67ครับเปลี่ยนใหม่แล้วผมเปลี่ยนใหม่ 7 5 3 5 7 6 4 2 4 3 4 4อยู่ตรงนี้44ลัง 44ลังเพราะมันมีลังนี้มาด้วยไง นี่ไงเราไม่ค่อยชอบเลยลังแบบนี้แต่ก็จำเป็นเนาะ
มาอีกแล้วเหรอ
เกะกะ ใช่เกะกะพื้นที่เรามากเลย
ไม่แต่เราก็ต้องแจ้งเขานะ
เขาไม่มีเขาบอกเขาไม่ถูกผมว่าตัวนี้มาให้ก่อน